รวมเมนูหวานสุดฟินที่ถามหากันมานะครับ เมนูนี้จะเป็นบัวลอยมะพร้าวอ่อนรวมมิตรนะครับ พี่ๆถามหากันเยอะมากนะครับ สั่งกันเกือบทุกงานครับ เมนูนี้ ทางเราก็จัดให้เต็มชามกันเลยนะครับ และสีสันสวยงามน่าทานมากๆครับ แล้วเรามาชมเมนูต่อไปนะครับ คองแคงรวมมิตรกะทิสดนะครับ เครื่องก็จะเยอะเหมือนกันครับ เมนูต่อมาแปะกล้วยมะพร้าวอ่อนนะครับ ปริมาณก็อย่างที่เห็นกันเลยนะครับ เมนูนี้เน้นเสิร์ฟร้อนๆนะครับผม ร้อนๆต้องแปะกล้วยเย็นนะครับ มีลำไยครับผม เห็ดหูหนู ทานเย็นชื่นใจครับ และเมนูต่อไปนะครับ เต้าทึงแปะกล้วยนะครับ เสิร์ฟเย็นๆ เมนูต่อมาจะเป็นแปะกล้วยเผือกนะครับ บางงานเราก็จะมีมะพร้าวอ่อนโรยนะครับ แล้วราดด้วยน้ำกะทินะครับ สุดท้ายเป็นหวานกระป๋องนะครับ ฟินเย็นชื่นใจเช่นกันครับ